อันนี้ผมได้ Sneak Quest แต่ว่า มันจะปิดปรับปรุงนะครับ มันจะปิดปรับปรุง สิบห้า นาที ใน สิบห้า นาที เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ Sneak Quest ให้จบเนี่ยภายใน สิบห้า นาที ดีไหมครับ อ่ะ ตัวที่ Sneak นะครับ ก็ตามคลิปเลย มันจะใช้ skill นี้นี่ Sneak ถ้ามีตัวนี้ในทีมอ่ะ ก็แล้วเราชนะนะ เราก็จะชนะครับผม ผมจะใช้ อ่ะ ลองดู Sneak มีแค่นี้พอ แค่สามตัวพอ ขอแค่มี Sneak ทีมธาตุไฟก็มีครับ Sneak ธาตุไฟเนี่ย ตัวนี้ ไอ้ไอตัวนี้ Snipe ไอตัวนี้ Sneak ถ้าเขาชนะ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มาดูกันครับ เห็นไหมพอมัน sneak ปุ๊บ ก็คือสับหลังนั่นเอง ย่องเบาไปสับ เรียบร้อย ขึ้นไหมครับน่ะ sneak ขึ้นแล้วเห็นไหม ไม่ยากเลย skill sneak โอเคครับ มาเจอกับทีม เขาเล่นธาตุไฟแล้วเขาใช้ความเร็วนะ โอ้เขามีฮิวด้วย ผมก็มีฮิวเหมือนกัน วัดกันที่ใครจะสับใครก่อนแค่นั้นแหละ มาดูครับว่า Sneak เจอ Opportunity ใครจะชนะนั้น อุ้ย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับ น่าจะเสร็จเราแล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าเขาฮิวทีละสองเราสับทีละสามโอเค Sneak Sneak สับไม่โดนฮิวมาสับสับสับโอเคเหลือเหลือหนึ่งสับโดนละขออีกทีหนึ่งเรียบร้อย Sneak ตาที่สองก็ผ่านแล้ว Sneak ตาที่สองก็ผ่านแล้วนะครับ ไปดูต่อไปกันเลย เดาก่อนนะ ผมต้องเดาก่อน เดาทางทีมเขาก่อน ทีมเขาเนี่ยเวทสลับกับ สลับกับกะโหลก แล้วก็เวท แล้วก็กะโหลก แล้วก็เวท ผมคิดว่าทีมเนี้ย ครั้งเนี้ยเขาก็จะเล่นเวทอีกแหละ เขาต้องเล่นเวทแน่ๆ เพราะว่าได้มานาเยอะด้วย อ้าว ดาว for maintenance เปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเล่นทีมไฟนะ ทีมไฟที่แบบ ตอนนี้แรงๆแป๊บเดียวจบแล้วกัน ตัวไฟตัวแท้ง ผมเอาเป็นหมาไปแท้งแล้วก็ ตัวนี้ opportunity นะครับ ไม่เกี่ยวกับ sneak แต่ผมจะเอามาด้วย แล้วก็นี่ตัว sneak นี่นี่นี่หมู อ่ะไม่หมู <laughs> โคบอลโคบอล miner โคบอลขุดเหมือง โอเคเหลืออีกสามเหลืออีกสามเอาเป็น เอาลดเลือดดีกว่า ตัวนี้ไปลดเลือดเขา โอเคครับ สิบห้า มาดูว่าจะ sneak ผ่านไหมนะ นั่น เจอทีมลด damage อ้ายโคตรเซ็ง ตัวที่มี skill นะครับ sneak เนี่ย มันจะสับหลัง อ่ะ อย่างฝั่งนู้นเนี่ยเขามี sneak ตัวนี้เหมือนกัน ผมผมมี opportunity ก็คือโอกาสสับตัวเลือดน้อยที่สุด มันสับตัวเลือดน้อยสุดแล้วนะ มันสับไอ้ตัวนี้ พิกซี่ โอเคครับ สับมันล่วงหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็อัด damage ไปใส่มันเรื่อยๆ มัน heal เราก็ใส่ damage ไปเรื่อยๆครับ หนึ่งก็หนึ่ง สอง โอเค sneak ครั้งที่สามนะครับ อ่า sneak ครั้งที่สามผ่านแล้ว เหลืออีกสองครั้ง เมื่อกี้ผม sneak ทีมอะไรไปให้ดูนะ ทีมมีทีม ทีมเดทแล้วก็ทีมไฟใช่ไหม เดี๋ยวมาดู sneak ทีมทีมแสง sneak ไปยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว sneak ทีมแสงนะครับรอบนี้ เดี๋ยวทีมนี้เล่น sneak แสง อ่ะ ตัว sneak ของแสงมีอะไรบ้าง มีตัวนี้ครับ แมว แต่เดี๋ยวต้องเอาตัวแท้งไปแท้งก่อน tank tank heal tank heal แล้วก็เอาหมาไปเอาแมวไป sneak มีอีกไหม damage อันนี้ snipe อันนี้ opportunity เหลือเท่าไหร่เนี่ย ห้า เหลือสี่ เหลือสี่ใช้ตัว ผมจะเอาตัวไปสับสองตัวเลยแล้วกัน sneak สองตัวเลยนะครับ รีบสับแล้วก็รีบจบ มีบาทไหม โอเค มีบาทอยู่ มีบาทคอยล้าง buff ไปลุยการ sneak ธาตุแสง เจอแสงเหมือนกัน อาร์ค อี เอ็ม โอ้ ของเขา <laughs> นะ ยังถึกนะ ยังถึก แต่ว่าผมมีสับหลังไง เขาไม่มีตัวดึงอ่ะ ผมสับหลังจน เขาเน้นเกาะเยอะทีมเขาอ่ะ แต่ว่าเขาไม่มีไม่มีตัวดึงอ่ะ ผมก็สับหลังไปเรื่อยๆ จ้วงไปเรื่อยๆเฮ้ยแม่งก็เพิ่มเกาะเรื่อยๆเหมือนกัน เอาเรื่องนะ โอ้ยังโหด ไม่มี damage ด้วย สับ สับ ใกล้ละ หอยทากใกล้ตายละ เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเขาก็ไม่มี damage เหมือนกัน เขาแท้งอย่างเดียวอ่ะ โอเค หอยทากร่วงไปแล้ว ต่อไปสับไอตัว Armor Smith หันมัน เพิ่มเกาะไปไม่เป็นไร หันมัน หันมัน จะสองแล้ว turn มันเร็วนะ หันไปเรื่อย เอาละ มันหิวเพื่อนละ เรียบร้อย ร่วงไปแล้วนะครับ คราวนี้มันก็ไม่มีเกาะแล้ว มันมีแต่ฮิว เราหันหลังละ ร่วง เหลือได้ฮิวแล้วครับ หัน หัน เนี่ยครับ sneak อันนี้คือ sneak นะ ความสามารถของ skill sneak ก็คือสับตัวหลังแค่นั้นแหละ อีกทีนึง ซึม โอเค ผม skip เลยนะครับ เสียเวลา เรียบร้อย sneak รอบที่สี่ผ่านแล้วนะครับ ต่อไป อีกรอบนึง ไป sneak กัน รอบนี้เนี่ยจะผ่านไหม จะได้เปิด quest อืม อันเนี้ย ได้ mana เยอะขนาดเนี้ย มันจะเข้า combo นี้ครับ ผมจะใช้ combo นี้ให้ดูของธาตุแสง combo นี้คือจะมีตัวแท้ง เสร็จปุ๊บก็จะมีตัวเพิ่ม damage เพิ่ม damage ปุ๊บก็เอาตัวสับเนี่ย sneak เนี่ยสองตัว อ่ะแล้วก็จะเหลือสามก็ใส่ฮิวเข้าไปพอดีเลยเห็นไหม มันจะเข้าเข้าเข้าล็อกมันพอดีเลยครับ เจอเวท โอ้ เมื่อกี้คลิปมันตัดไป เดี๋ยวผม replay ให้ดูใหม่ ไอ้ที่สู้ไปเมื่อกี้ที่เจอทีมเวทนะครับ อ่ะ อันเนี้ยเจอทีมเวทใช่ไหมครับ ของผมเนี่ย มันได้ mana เยอะไง ได้ mana ยี่สิบห้า มันเลยเข้า combo เข้า combo นี้ได้ combo นี้ก็คือ combo นี้จะมีตัวตัวแท้งนะครับ แล้วก็จะมีตัว buff เพิ่ม damage ตัว buff เพิ่ม damage ปุ๊บ ไอตัว sneak เนี่ย มันจะจากหนึ่งเนี่ยจะเป็นสอง พอเป็นสองปุ๊บมันจะสับแรงขึ้น เท่ากับว่าตัวหลังเนี่ยถ้าโดนไปทีนึงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ โดนปุ๊บหงายท้องเลย อ่ะ ถึงเราจะโดนเวทนะครับ แต่ว่าเราจะไล่สับหลังทีละตัว อันนี้คือข้อดีของ skill sneak นะ เนี่ยสับหลังล่วงอีกแล้ว เสร็จปุ๊บสับอีกแล้ว ยิงตัวหน้าเรามาแต่ว่าเราก็เพิ่มเลือด เสร็จปุ๊บ เราก็โดนตี เราก็สับหลัง เห็นไหมร่วง สับอีก อ่ะ ตายนะครับ แต่ว่า damage ยังอยู่ แล้วเราก็สับครับ ซึม หาย อันนี้คือ combo ของธาตุแสงนะ combo ธาตุแสงถ้าเกิดได้ mana เยอะขนาดนี้นะครับ ยี่สิบห้า ขึ้นไป ยี่สิบหก ขึ้นไปพวกเนี้ย เรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวมาเปิด quest กัน Sneak ผ่านแล้วนะ ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนทุกครั้งก็คือทุกครั้งที่จะเปิด quest เนี่ย เราให้ไปซื้อ potion ก่อนนะครับ ไปที่ potion shop แล้วก็ซื้อ quest ผมมีเครดิตอยู่แล้วนะครับ ผมจะกดซื้อได้เลย ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาเปิดกันดีกว่าว่าจะเกลือหรือเปล่า